สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผม พาทุกท่านมาเปลี่ยนพัดลมแอร์ครับพัดลมแอร์เสียงออกมาจะดัง ผมเคยถอดซ่อมไปทีนึงแล้วครับว่า เสียงดังเกิดจากอะไรแก้ไม่ตกครับเอาโซเน็กฉีดแล้วก็ เงียบไปนิดนึง แล้วก็มาดังอีกอันนี้ เร่งถึงหมายเลข4แล้วนะครับพัดลมหมายเลข4แล้วก็มีเสียงดัง ถามช่างช่างบอกว่า blower แอร์เนี่ย มันเสื่อม มันหมดอายุแล้วครับจะเสียแล้วซึ่งตรงนี้นี่ ก็ใช้ งานมา10กว่าปีแล้วครับตั้งแต่ปี47ครับ2003ก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวผมจะ มาเปลี่ยนกันนะครับ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อ blower พัดลมนี้มาก่อนนะครับ เรามาเปลี่ยนกันเลยครับครับอันนี้เป็นเครื่องมือที่ผมจะใช้เปลี่ยน blower ครับพัดลมแอร์ของ Honda City ปี 2003 ครับ เนี่ยก็มีไขควง นะ มีไขควง ชุดหนึ่งนะครับหัวก็ขนาดก็เปลี่ยนเอาตาม ขนาดของ ตัวที่ ติดมากับรถครับอันนี้ผมได้ซื้อนะพัดลมแอร์มาแล้วนะครับพัดลมแอร์ Honda Jazz City ปี 2003 ครับ Made in Thailand ครับได้มาผม ในราคา 1,000 บาทนะครับผมจะแกะออกมาดูก่อนครับ ออกมาดู ครับ แกะออกมาดู ครับ เป็น 12 โวลต์ นะครับ 12 โวลต์ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ นะซื้อมาในราคา 1,000 บาทผมไปถามช่างแล้วถ้าเปลี่ยน นะพัดลมแอร์ตัวนี้เขาคิดในราคา 1,700 บาทนะครับอันนี้ผมพอดีไปซื้อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกันครับ เราจะถอดนะครับถอดตัวนี้ออกก่อนครับเนี่ยน็อตตัวนี้ครับ ตัวนี้เราจะใช้ไขควงของเราที่ เรามีครับไขออกครับตรงนี้ แล้วก็ไข ตัวนี้ออกครับเพื่อที่จะเอา กล่องที่เก็บของเนี่ยออกมาก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ไขออก เราทำการ ขันออกนะครับ ออกได้หนึ่งตัวครับนี่ เอาเก็บไว้ก่อน ใช้ประแจบล็อกครับ ที่เป็นบล็อกออกไขออกครับ ก็ออกมาแล้วครับ เก็บไว้ ก็เอาตัวนี้ออกมา ครับออกแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้ครับออกมา ครับ ตัวนี้ครับที่เราจะทำการเปลี่ยนครับตัวนี้ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออก ครับ ถอดหน้ากากตัวนี้ออกครับเป็นสลักตัวนี้ ครับแกะออกมา แกะตัวนี้ออกครับ ดึงออก แกะสลักก็หลุดออกมาแล้วครับ เนี่ยออกมาแล้วเก็บไว้ก่อน ครับ ตัวนี้ ครับเมื่อตัวนี้เสร็จเราถอดครับ เราถอดไฟออกครับสายไฟตรงนี้ มันเป็นสลักอยู่ ครับเราจะทำการถอดสลัก บีบเสร็จแล้วถอดออกครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดึงสายไฟออกเก็บมาก่อนเก็บสายไฟออกก่อน ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอดนะครับ ตรงนี้มันมีน็อตอยู่3ตัวนะครับตรงนี้เราก็ไขหมุนออกครับหมุนออกแล้ว1ตัว ครับ ตัวนี้ตัวที่2หมุนจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีออก อีก1ตัวมี3ตัวครับ ออกแล้วครับน่ะตัวที่2และตัวที่3ครับ หมุน ครับออกมาแล้ว เมื่อออกแล้วเราก็ดึงออกมาครับ ดึงออกมาตรงๆครับ นี่ครับ ออกมาแล้ว ครับออกมาแล้วข้างในมันก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ แอร์ เอาไว้เป่าเวลาแอร์ทำความเย็นแล้วก็เป่า ลมเข้าไปในช่องแอร์ทำการถอดมาแล้ว ครับ ถอดออกมาเสร็จสับเรียบร้อย ก็จะเป็นอันนี้ของเดิมครับใช้มาแล้ว10 กว่าปีตั้งแต่ปี 03 อันนี้ปี 2000 แล้วครับ20 ปี 20 10 กว่าปี ไปหาช่างช่างบอกว่าเสียแล้ว เปลี่ยนครับ เดี๋ยวผม ก็จะทำการเปลี่ยนเอาตัวใหม่ครับ ใหม่ใส่เข้าไป ตัวใหม่ตัวนี้ที่ผมซื้อมาครับ ก็เหมือนกัน ครับเหมือนกัน ใหม่ อันนี้ ครับ ผมก็จะเอาตัวนี้เข้าไป ใส่แทน เราไปใส่กันเลยครับ ตัวนี้ ก็เอามาใส่ แทนตัวนี้ ครับอันนี้ผมจะเอาใส่แล้วครับ มาดูข้างใน เป็นยังไง เราก็ใส่มันจะเป็นล็อกของมันอยู่ ใส่ตรงล็อกมัน ครับ ส่งลงล็อกปุ๊บพอดีเลย ครับ แต่ตรงช่องมันพอดี ผมจะทำการใส่น็อตละหนึ่ง ใส่ก่อนน็อตไปหนึ่งตัว ใส่ด้วยมือก่อน ครับ ตัวที่สอง ใส่เข้าไป ใส่ด้วยมือก่อน ตัวที่สาม เสร็จแล้วกวดเข้าไปให้แน่น ครับเขาจะเป็นล็อกของเขาอยู่ ไม่เป็นช่างก็สามารถที่จะใส่ได้ครับซ่อมเองได้ครับเปลี่ยนเอง ไม่ต้อง เสียค่าช่าง ถ้าเรารู้อาการมัน โอเค เรียบร้อยใส่เรียบร้อยเดี๋ยวผม จะต่อสายไฟนะครับสายไฟ จะเสียบเข้าช่องของมันอยู่มันจะมีช่องของมันอยู่ครับ ช่องของเขาอยู่ตรงนี้ ผมเสียบเข้าไปแล้ว ตอนนี้ ก็เป็นการ ผมใส่พัดลม แอร์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะทดสอบเครื่องนะครับทำการสตาร์ทเครื่อง เรียบร้อยสตาร์ทแล้ว ครับดูว่า พัดลมจะเป็นยังไงแอร์จะเป็นยังไง ผมเปิดสวิตช์แอร์ โอ้ นิ่งเลยครับ พัดลมลมแอร์ โอ้เย็นแรงมาก อันนี้ เบอร์ 4ครับแรงครับนิ่ง เงียบเลยครับเมื่อกี้นี้เสียง จะดังแต่นี้ เงียบเลยครับเปลี่ยนแล้ว โอ้ ใช้ได้เลยครับแอร์เย็น ไม่มีเสียงดังเหมือนครั้งแรก ที่ดังรำคาญนี่เบอร์ 4เปิดแอร์ ครับ เบอร์ 3เบอร์ 2เบอร์ 1เรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะประกอบเข้า ที่ ครับใส่ ให้เรียบร้อยครับนี้ผมประกอบหน้ากากครับส่วนที่ถอดออกมา ครับก็ใส่เข้าไป ครับมันจะเป็นล็อกของมันอยู่ครับเขาล็อกเสียบเข้าไปดันเข้าไปเรียบร้อย ครับ เรียบร้อย ครับในส่วนนี้ เอาอันนี้ ครับใส่ลงไป เรียบร้อยครับเสร็จ ครับผมได้เปลี่ยนพัดลมแอร์เสร็จเรียบร้อยเรามาทดลองกันครับ เป็นไงเปิดสตาร์ทเครื่อง ครับเราเปิดแอร์ ครับโอ้ลมพัด แรงครับ เงียบ เลยครับใส่ ไม่เหมือนครั้ง ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเงียบ ก็ มีแต่เสียงลมครับลมออกมาเสียง อันนี้เบอร์ 4เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 2เบอร์ 1ครับ ก็ เงียบดีครับตอนนี้ เราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วทดสอบระบบ เสร็จแล้วนะครับว่าใช้ได้ครับพัดลมแอร์เป่าเย็น ครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปในการเปลี่ยนพัดลมแอร์ของ Honda City รุ่น 2003 ครับ ใช้มา 10 กว่าปี เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ